ยินดีต้อนรับสู่ YouTube วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับยนตรกรรมแห่งอนาคตที่หลายคนรอคอย รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้านั่นคือ Toyota bZ7 ปี 2025 รถซีดานพลังงานไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถยนต์ไฟฟ้าไปตลอดกาล Toyota bZ7 นั้นเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ Beyond Zero หรือ bZ ที่ทางโตโยต้ามุ่งมั่นจะสร้างสรรค์ยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยไม่ทิ้งความรู้สึกในการขับขี่และความสบายในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ซึ่งเจ้า bZ7 คันนี้เป็นรถซีดานขนาดกลางที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์อันล้ำยุค เทคโนโลยีสุดล้ำและขุมพลังไฟฟ้า 100%ที่ตอบโจทย์การเดินทางในอนาคตได้อย่างลงตัว หากพูดถึงเรื่องดีไซน์ภายนอก Toyota bZ7 มากับรูปลักษณ์ที่เฉียบคมสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบ LED รูปทรงเรียวยาวสื่อถึงความล้ำสมัย เส้นสายของตัวรถที่ไหลลื่นแต่คมชัด พร้อมกระจังหน้าแบบปิดทึบที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของรถ EV อย่างแท้จริงหลังคาทรงโค้งแบบ fastback ทำให้ตัวรถดูพุ่งไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลา ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ก็ช่วยเพิ่มความพรีเมียมอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ bZ7 ก็ไม่ธรรมดาเพราะมาในสไตล์มินิมอลแบบ futuristic ที่มีทั้งความกว้างขวางความเรียบหรูและเทคโนโลยีเต็มพิกัดคอนโซลกลางแบบลอยตัวหน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบ Infotainment แบบใหม่ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay Android Auto และการสั่งงานด้วยเสียงอีกทั้งยังมาพร้อมจอ Head Up Display ที่สามารถแสดงข้อมูลต่างๆ ไว้บนกระจกหน้าโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Toyota bZ7 คือระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าล้วน ซึ่งให้พละกำลังเต็มที่แต่เงียบสนิท มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้แรงบิดในทันที ทำให้การเร่งแซงหรือออกตัวทำได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงสามารถวิ่งได้ไกลถึง 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และแน่นอนว่ารองรับระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10%ไปถึง 80%ได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาที ในด้านระบบความปลอดภัย Toyota bZ7 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะติดตั้งเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาฟีเจอร์อย่างระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น อีกสิ่งที่ทำให้ bZ7 น่าจับตามองคือระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือ AWD ที่มีให้เลือกช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งหรือขับบนถนนลื่นๆได้อย่างมั่นคงโดยเฉพาะในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยแบบบ้านเรา โตโยต้ายังเน้นเรื่องความยั่งยืนในการผลิต โดยใช้วัสดุรีไซเคิลในหอไล่จุดของตัวรถ รวมถึงมีระบบจัดการพลังงานภายในรถที่ช่วยลดการใช้พลังงานโดยไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศอัจฉริยะ หรือระบบจัดการพลังงานระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องโดยสาร แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Toyota bZ7 จะอยู่ในช่วงราคาที่สามารถแข่งขันได้กับรถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางของตลาด เช่น Tesla Model 3 หรือ Hyundai Ioniq 6 ซึ่งถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่มีความลงตัวทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และความน่าเชื่อถือในระยะยาว สุดท้ายนี้ Toyota bZ7 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป แต่เป็นก้าวใหม่ขององค์การขับขี่ที่คำนึงถึงทั้งอนาคตของโลกและความสุขของผู้ขับขี่ทุกคน หากคุณเป็นคนที่มองหายานยนต์แห่งอนาคตที่ตอบโจทย์ทั้งความล้ำ ความสะดวกและความปลอดภัย bZ7 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม